สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้า กระผมนายมงคลอยู่โต เป็นผู้รายงานข่าวครับ วันนี้ผมจะนำข่าวสาระดีๆมานำเสนอให้กับพี่น้องเรา ชาวเขตเทศบาลเมืองลพบุรี และชาวจังหวัดลพบุรี ได้รับทราบข่าวสาร ข้อมูลของทางเทศบาลเมืองลพบุรี ดังต่อไปนี้ครับ เทศบาลเมืองลพบุรี จัดมอบเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ประจำเดือนมิถุนายน 2568 โดยมีผู้สูงอายุเดินทางมารับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุจำนวนมาก โดยปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีนำหัวหน้าส่วนราชการร่วมกันมอบเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุให้กับผู้สูงอายุ เมื่อวันที่ 5 มิถุนายน 2568 ที่ศาลาประชาคมเทศบาลเมืองลพบุรี อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี กองสวัสดิการสังคมเทศบาลเมืองลพบุรี ได้จัดมอบเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ประจำเดือนมิถุนายน 2568 โดยมีผู้สูงอายุที่ได้รับมอบเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุมาลงทะเบียนเพื่อรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุจำนวนมาก โดยมีเจ้าหน้าที่เทศบาลเมืองลพบุรี ได้คอยอำนวยความสะดวกแก่ผู้สูงอายุเป็นอย่างดี โดยผู้สูงอายุที่มารับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุด้วยตนเอง ให้นำบัตรประจำตัวประชาชนตัวจริง มาแสดงยื่นรับเงินต่อเจ้าหน้าที่ ก่อนรับคูปอง เพื่อนำไปรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุต่อไป ส่วนผู้สูงอายุที่ไม่สามารถมารับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุด้วยตนเองได้ ให้ผู้รับมอบอำนาจนำบัตรประจำตัวประชาชนตัวจริง ของผู้รับเบี้ยยังชีพ และบัตรประจำตัวประชาชนของผู้รับมอบอำนาจ มายื่นรับเงินเบี้ยยังชีพกับเจ้าหน้าที่ เพื่อรับคูปองเพื่อนำไปรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุต่อไป โอกาสนี้ นางสาวมยุราสุทธิพิบูลรักษาราชการปลัดเทศบาลเมืองลพบุรี ปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีนำหัวหน้าส่วนราชการเทศบาลเมืองลพบุรี ร่วมกันมอบเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ให้กับผู้สูงอายุที่เดินทางมารับมอบเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในครั้งนี้ ทางเทศบาลเมืองลพบุรีได้ดำเนินการจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุใน 2 แบบ คือแบบที่ 1 ผู้สูงอายุที่ลงทะเบียนรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุผ่านทางธนาคาร ทางเทศบาลเมืองลพบุรีได้ดำเนินการนำเข้าธนาคารเป็นที่เรียบร้อย แบบที่ 2 กรณีผู้สูงอายุที่มีความประสงค์มารับด้วยตนเอง ทางเทศบาลเมืองลพบุรี โดยกองสวัสดิการสังคมเทศบาลเมืองลพบุรี จึงได้จัดให้มีการรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในครั้งนี้ขึ้น โดยมีการประชาสัมพันธ์ผ่านเสียงตามสาย และผ่านทางประธานคณะกรรมการชุมชน เพื่อให้ผู้สูงอายุได้รับทราบ ปัจจุบันเทศบาลเมืองลพบุรี ได้ดำเนินการตามนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาล ในโครงการสร้างหลักประกันรายได้ผู้สูงอายุ โดยจัดสรรเบี้ยยังชีพสำหรับผู้สูงอายุเป็นสวัสดิการของรัฐ เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายยังชีพของผู้สูงอายุ ดังนี้ ผู้สูงอายุที่มีอายุ 60 ปีถึง 69 ปี ได้รับ 600 บาทต่อเดือน อายุ 70 ปีถึง 79 ปี ได้รับ 700 บาทต่อเดือน อายุ 80 ปีถึง 89 ปี ได้รับ 800 บาทต่อเดือน และอายุ 90 ปีขึ้นไป ได้รับ 1,000 บาทต่อเดือน เทศบาลเมืองลพบุรี ร่วมกับกรมอุทยาน แห่งชาติ สัตว์ป่าและพันธุ์พืช ตามจับลิงที่หลุดออกจากกรงอย่างต่อเนื่อง พร้อมฝากประชาสัมพันธ์ ประชาชนในละแวกใกล้เคียง หากพบเห็นลิง ให้มาแจ้งที่สถานอนุบาลสัตว์ เทศบาลเมืองลพบุรี ได้ทันที โดยเจ้าหน้าที่จะออกดำเนินการจับทันที เมื่อวันที่ 5 มิถุนายน 2568 ที่ผ่านมา เจ้าหน้าที่เทศบาลเมืองลพบุรีที่ประกอบด้วยเจ้าหน้าที่งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลเมืองลพบุรี เจ้าหน้าที่ของสถานอนุบาลสัตว์เทศบาลเมืองลพบุรี รวมทั้งเจ้าหน้าที่จากกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช ยังคงดำเนินการจับลิงที่หลุดจากกรงอย่างต่อเนื่อง โดยใช้วิธีการจับลิงใน 2 วิธีคือวิธีที่ 1 การใช้กรงดักจับ โดยมีการตั้งกรงตามจุดต่างๆ พร้อมใส่อาหาร เพื่อใช้เป็นเหยื่อล่อลิง ให้ลิงเข้าไปหาอาหารในกรง และจะติดอยู่ในกรง และเจ้าหน้าที่จะดำเนินการถ่ายลิงที่จับได้กลับเข้ากรงดังเดิม โดยเจ้าหน้าที่งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลเมืองลพบุรีเป็นผู้รับผิดชอบ ส่วนวิธีที่ 2 คือการยิงลูกดอกยาสลบ ซึ่งเจ้าหน้าที่ของกรมอุทยานแห่งชาติ สัตว์ป่าและพันธุ์พืชเป็นผู้รับผิดชอบ ซึ่งในวันนี้สามารถจับลิงกลับมาได้อีกกว่า 10 ตัว โดยเจ้าหน้าที่กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช ได้ขยายวงในการดำเนินการจับลิง โดยได้ออกไปตามบ้านเรือนของประชาชน ในบริเวณใกล้เคียงที่ได้มาแจ้งว่ามีการพบเห็นลิง เจ้าหน้าที่ของกรมอุทยานแห่งชาติ สัตว์ป่าและพันธุ์พืช ก็จะไปตามที่ได้รับแจ้ง พร้อมด้วยปืนยิงลูกดอกยาสลบทำการยิงลิงเพื่อนำกลับมาเข้ากรงดังเดิมสำหรับลิงที่หลุดกรงชุดนี้เป็นลิงจากกรงที่อยู่ในสถานอนุบาลสัตว์เทศบาลเมืองลพบุรี โดยหลุดออกมาประมาณ 40-50 ตัว ในเบื้องต้น ทางนางสาวมยุราสุทธิพิบูลรักษาราชการปลัดเทศบาลเมืองลพบุรี ปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ได้ระดมเจ้าหน้าที่ของเทศบาลเมืองลพบุรี เข้าดำเนินการตามจับลิงที่หลุดกรงในทันที ซึ่งสามารถจับเข้าไปกว่า 30 ตัว และในวันรุ่งขึ้น นางสาวมยุราสุทธิพิบูลรักษาราชการปลัดเทศบาลเมืองลพบุรี ปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่สำนักช่างเทศบาลเมืองลพบุรี ได้ดำเนินการซ่อมแซม อุดรอยรั่วของกรงในทันที โดยวันนี้ก็ยังพบว่าลิงที่หลุดออกจากกรงก็ไม่ได้ไปไหนไกล เกาะอยู่ตามกำแพงรั้ว รอบสถานอนุบาลสัตว์เทศบาลเมืองลพบุรี เนื่องจากเป็นลิงที่อยู่ในสถานอนุบาลสัตว์เทศบาลเมืองลพบุรีมานาน ซึ่งเป็นที่มีแหล่งอาหารและกลุ่มเพื่อนของลิงอยู่ในกรงทำให้ลิงที่หลุดออกมาจึงไม่ได้ไปไหนไกล แถมบางตัวก็ยังพยายามจะกลับเข้ากรงด้วยตนเอง ขณะที่มีลิงบางส่วนหลุดออกไป ทางเจ้าหน้าที่งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย เทศบาลเมืองลพบุรี ก็ได้ต้อนกลับเข้าไปภายในรั้วของสถานอนุบาลสัตว์เทศบาลเมืองลพบุรี เพื่อป้องกันการไปสร้างความเดือดร้อนรำคาญให้แก่ประชาชนในละแวกใกล้เคียง โดยเทศบาลเมืองลพบุรี ฝากประชาสัมพันธ์ประชาชนในละแวกใกล้เคียง หากพบเห็นลิงให้มาแจ้งที่สถานอนุบาลสัตว์เทศบาลเมืองลพบุรีได้ทันที โดยจะมีเจ้าหน้าที่ได้ดำเนินการจับให้ ก่อนจากกันวันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่รับชมรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้าด้วยดีเสมอมา และต้องขอกราบขอบพระคุณนายแพทย์วราศักดิ์ไกรฤกษ์กรรมการผู้จัดการเคเบิลทีวีลพบุรี ที่ให้การสนับสนุนรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้า แล้วพบกันใหม่ในช่วงข่าวต่อไปสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ